ครับ
ตัวนี้ลูกตัวเอตัวนี้
ตัวนี้ลูก K68 ครับ
<coughs> K68 เนาะ
ครับ
ตัวนี้
อีกประมาณ 2-3 เดือนได้ผสมครับ
นะครับเพนว่าเป็นลูกของ K68 สวัสดีครับเอ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็คัดงัวเขาเกือบเต็มคอกแล้วครับผม
ครับไอ้ถามเนี่ยทุกคนมีวิกฤตเรื่องการขายงัวยากๆเราเป็นยังขอกเข้าขึ้นได้ขายเมื่อตลอดครับไอ้ถามเนี่ย
ก็เพิ่นกระทานลูกค้าเก่าก็มีครับ แล้วก็เพิ่นถามกันว่าซื้อมาแต่ไสแหน่สิไหมครับ
ครับ
เพิ่นเจ้าเก่ามาเอาก็หลายครับ
ครับ เอานะครับบอกไงว่าคือไงว่าความเสื่อมั่นเนาะเอเนาะ
ครับ
แล้วที่นี่นะครับกับมือนี้มีทั้งหมดจักตัวเอมือนี้
มื้อนี้มี11ตัวครับ
11ตัวเนาะ
ครับ
ไอ้ที่อยู่น้ำขอนี่คือว่าจองแล้วเนาะ
ครับ
1 2 3 4ตัวนั่นนะ
มีจองแน่มี ล้อตรวจท้องมี
ครับ
ล้อเช็คแน่ครับ
ครับโอเคนะครับตัวนี้มีจองแล้วรถต่อทองล้อทรงนั่นเองเนาะ
ครับ
มือนี้นะครับมีราคานี่คืออย่างแต่ พี่น้องสามารถจับต้องได้แล้วก็มีงัวงามพร้อมเนาะเอเนาะไอ้เบิ้งเราตัวหนึ่งไอ้มักแล้วแต่ว่าไอ้สิมีสื่อบอลครับมาเบิ้งตัวแรกครับ
ครับผม ครับ
อ่ะตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกครับ
งัวสาวทองแรก
ท้องพริกแดงได้7 เดือนครับ
ตัวนี้งัวสาวทองแรกทองพี่แดง7 เดือนนั่นว่าเอ๋
ครับผม ตรวจ
ทองแรกก็ลิ้นวะนี่
ท้องแรกครับ
เนาะพอบักเขาข้างในมีเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้ทองแรกตัวทองมาเองว่าตัวนี้
ตรวจท้องแล้วครับผม
เป็นตึงๆเนาะแต่ว่ามันจะเป็นงัวแดงนะพี่น้องครับแต่ว่าสีมันเข้มมือซื้อแล้วเป็นงัวโบดครับเพราะว่าเป็นงัวคลิปหูดำนะครับเครื่องเพศดำนะครับแล้วก็เป็นงัวที่โค้งสางใหญ่ นะครับคือสูงประมาณ145บวกนะครับ เพราะว่านั่นก็150คนละแต่ว่าผมบอกผมไม่ได้รับเม็ดวัดแต่ว่าไปโดยสายตาคือว่า45บวกเนาะ
ครับ
หันห้าตัวใหญ่ก็เขาเจ้าก็ได้เขาเจ้าก็จะสิบว่าเขานะครับ ก็ เป็นงัวที่เนื้อหนังดีเจ้าเนื้อครับพี่น้องครับ พริกแดง
พริกแดงครับได้7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ ก็คือพี่น้องครับลำตัวยาวครับคันว่าหันหน้าสูงใหญ่ยาวนะครับหันหน้าลำตัวยาวมันก็เพิ่มการก่อของกล้ามเนื้อครับเพื่อให้ มันน้ำหนักหลายกว่างัวสันครับ จะบาทเอตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้74,000 บาทครับ
74,000 บาทนะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมขยับเบื้องข้างขางเด้อนะครับ ให้เบื้องหลายๆรอบครับประกันขาทกขาถอนเนาะ
ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำนี้นะครับ
ตำหนิทั่วไปครับผม
ขาถกขาถอนครับพี่น้องครับรางวัลทุกอย่างนะครับแม่สาวทองแรกพี่น้องครับผสมพริกแดงไว้นะครับ ปะดูตัวต่อไป นะครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องแรกคือกันครับท้อง ช็อกโกแลตครับ
แม่สาวทองแรกเนาะ
ครับ
ตัวนี้จุดเด่นมันคือว่าลำตัว ยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตัวนี้ครับคือนะครับตัวนี้เห็นว่าพี่น้องครับการสังเกตงัวนะครับตะกี้ผมไปเบิ่งงานประกวดได้ยูโกซุมนะครับอาจารย์คนบอกว่าที่เป็นเพิ่นเป็นปศุสัตว์คนบอกว่า งัวบราห์มันคือเบิ่งก็คือลำตัวมันจะยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับพี่น้องครับนะครับแล้วก็ตัวนี้คือแข้งขาหัวใหญ่เม็ดสีก็ดีครับตัวนี้เป็นงัวใส่ เฟรมใหญ่แล้วเนาะนะครับ
ครับเฟรมใหญ่แล้วครับ
เป็นงัวบามัน
เป็นแม่สาว
แม่สาวนะเป็น
ครับ ลูกสองสีใหญ่ได้หลาย ก็นี่ครับ
ครับอันนี้คือเม็ดสีดีนะครับแล้วก็หลังตรงนะครับแล้วก็แข้งขาใหญ่ชีกระชับนะครับพี่น้องแล้วก็สีเข้มนะครับคลิปหูดำนะครับเครื่องเพจดำครับตัวนี้หางขายาว นะครับตัวนี้บ่มีรอยด่างไหนนะว่าตัวนี้เนาะ
ครับบ่มีห้อยด่างครับ
ไม่มีรอยด่างครับพี่น้องครับตัวนี้
ไม่มีตำหนิเลยครับ
นะครับ ตั้งเดือนละเอผสมไป
ผสมได้สิเข้า2 เดือนแล้วครับตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ผสมจะได้2 เดือนแต่เช้าแล้ว
ครับ
ขออยากชี้แจงนะพี่น้องนะผมใส่โทรศัพท์ iPhone ไทยแล้วที่นี่นะครับสีอยู่ในนี่มันจะสีจางก็ที่ตัวจริงตัวจริงกับสีเข้มก้อนครับอันนี้ขออยากก้อนทอกล้องหมูหันจะบ่คือกล้องผู้อื่นนะครับก็คือบ่ได้ว่าเทสเป็นสีแดงเข้มไปหอดปุ๊บเปิดตัวหน่อยยังจางครับพี่น้องครับ ราคา
ราคา 73,000 บาทครับ
73,000 บาท
ครับ
แล้วก็ของผมทายที่ตัวหน่อยไปหอดตัวใหญ่ก็อีกนะครับพี่น้องครับตัวนี้คือว่าสูง
ตัวนี้น่าจะ100เกือบ150อะครับ
นะครับประมาณ150เราเป็นงัวใส่ยักษ์นะครับแต่ว่าเป็นงัวบามันเท่านี้แหละนะครับพี่น้องครับแต่คิดว่าเป็นงัวที่โค้งสร้างดีนะครับเหลือแค่ความสมบูรณ์ซื่อพี่น้องครับคือมันเกิดสมบูรณ์แหละแต่ว่าหานามันของไงอย่างงามกว่านี้อีกพี่น้องครับเต็มกว่านี้นะครับ ปะตัวต่อไปนะครับ
ครับ ตัวต่อไปเป็นงัวสาวครับ
งัวสาว
ครับ
จักเดือนครับงัวตัวนี้
ประมาณ10 เดือนนะครับ
ประมาณ10 เดือนเนาะนะครับ
ครับผม
เป็น lumpy skin เนาะ
มีรอยลำปีครับแต่ก็หายแล้วครับ
แต่ว่าหายแล้วนะครับ ตัวนี้คือพี่น้องครับมันเป็น lumpy หายแล้วพี่น้องครับเรานี่มันเคยมีภูมิหน่อยเท่านี้ครับจักบาทครับตรงสิ
ตัวนี้42,000ครับ
42,000 บาทเนาะ
ครับ
นะครับเป็น lumpy หายเรียบร้อยแล้วนะครับ
หูสั่นสวยครับ
เห็ดหูสันสวยเนาะคืองัวตัวนี้จุดเด่นมันคือโค้งสร้างไงกระดูกแข้งขาไงพี่น้องครับเราก็ชี้กระชับดีครับแต่ว่ากะเป็น lumpy แล้วว่าเวียนน้ำกะวิ่งลูกเลยที่เก้าเลยพี่น้องครับ ราคา 42,000 บาท
ครับ
มาตัวต่อไป
ตัวนี้กับงัวสาวคือกันครับ
งัวสาว
อายุประมาณใกล้เคียงกันครับผม10 เดือน
อายุว่า10 เดือนเนาะ
ครับ
นะครับอายุใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะรู้สึกว่า ขาหน่อยก็ตอนนั้นโค้งสั่งไงคอตัวนี้อ้วนก้อนเนาะ
ครับ
เป็นงัวโบดครับตัวนี้ครับตัวนี้ราคาบาทอีกตัวนี้
ตัวนี้40,000ครับ
ตัวนี้ของไว้
ครับ
40,000ตัวนั้นมันกระดูกดีก็เขาเลยเพิ่มไป20,000เนาะแต่ว่าตัวนี้มันคือกระดูกหน่อยก็ซื้อแต่ว่าเรื่องกล้ามเนื้อนี่หลายก็นะครับ
ครับ
อ้วนก็นะครับแต่ตัวนั้นมันถือคิงดีก็ เป็นงัวโบดตัวนี้นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบงัวของในของได้จะเขียนไอเดอร์นะครับ
ครับผม
อ่ะนะครับ 40,000 บาท
40,000 บาทต่อรองได้ครับครับ
ต่อรองได้ นะครับ เนี่ยข้างนี้ก่อนนะครับ 40,000 บาทต่อรองได้มันก็ลำตัวยาวดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับปะตัวต่อไป
ครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับ ลูกตัวแรกครับผม
เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ท้องแล้วครับ ตัวท้องแล้ว
แม่ลูกตัวผู้เนาะ
ครับแม่ลูกตัวผู้
ลูกจะเดือนเองว่าตัวนี้
อันนี้ก็ครับ
จักเดือนนะครับลูกมันนี่
ลูกก็ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนแม่ผสมตัวได้ไปเนาะ
3 เดือน 4 เดือนแม่ผสมมาทาดอไปครับ
มาทาดอ
ครับ
ผสมเดือนละเอะ
ผสมได้2 เดือนครับผม
ผสมใน2 เดือนเนาะ
ครับ
ผสมมาทาดอได้2 เดือนนะครับ
ครับตรวจท้องอันตราซาวด์แล้วครับ
อันดาซาแล้วเนาะ
ครับ
จะบัตรเองว่าตัวนี้แม่ลูกคุณนี่
แม่ลูกเปิดไป65,000 บาทครับ
65,000 บาทเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นงัวใส่กลางเนาะเองเนาะแต่ว่าให้ลูกเก่งอยู่
ครับเป็นเฟรมกลางๆครับแต่ว่าให้ลูกที่ครับลูกได้ประมาณ2
นะครับ
เดือนกว่าก็ขึ้นแล้วครับ
ตัวนี้นะครับ โอเค
ครับผสมกับติดเลย
ผสมติดเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่คือแม่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าลูกใหญ่ครับพี่น้องครับโครงสร้างดี นะครับตัวนี้ปะตัวต่อไป
ครับ
เท่าได้ก็เอ๊ะ
ตัวนี้65,000 บาทครับ แม่ลูก
65,000บาทแม่ลูก
ครับแม่ท้องประกันท้องครับ
คือสื่อ2ได้3
ซื้อ2ได้3ครับผม
พร้อมรุ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับตัวนี้
แล้วก็แม่ยังแม่ ท้องที่2ครับนี่คือลูกตัวแรกครับผม
ลูกตัวแรกนี่ลูกตัวที่2ครับแล้วที่ไปเนาะเอเนาะ
ครับ
มาตัวต่อไป
ครับตัวนี้ เฟรมใหญ่ๆเลยครับผม
ตัวนี้ไม่ได้ลูกตัวเองว่าตัวนี้
ลูก2ครับ
ลูกสองเนาะ ทองว่างมาให้ในตัวนี้
ท้อง ผสมCY096ไปครับ
ผสม CY06 ไว้กี่เดือนนะครับผสมไว้นี่
ได้3 เดือนแล้วครับ
ผสมใน3 เดือนเนาะเอเนาะ
ครับตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจทองกันแต่เช้าแล้วครับตัวนี้นะครับติดทองชัวร์เนาะ
ติดท้องชัวร์ครับผม
งัวตัวนี้เป็นงัวลูกแบบว่าลูกกระทบฮินดูบราซิลเนาะเป็นงัวใส่ยักษ์เนาะบางทีนะ
ครับเป็นได้เรื่องโครงสร้าง
ครับโครงสร้างไงนะครับก็คือเป็นงัวใส่ที่พอเดชมักซื้อเข้ามาแต่ว่าแล้วแต่ว่าสิมักแต่ว่าวันนี้มันสินะโตใหญ่เนื้อกะหลายครับตัวนี้นะครับ
ไว้ก่อนครับ
ราคา
ราคา 65,000 บาทครับ
65,000 บาทพี่น้องครับอันนี้คือ
ครับ คุยกันได้ครับผม
ประกันทอง
ประกันทองครับ
มีตรงนี้ก็คือว่ามันมีแผลอยู่ข้างข้างคันนะเนาะในทายพี่เมืองก่อนนะครับเดี๋ยวสิว่าผมว่าตี
ครับ
<laughs> แล้วสิว่ามาสื่อ มาขอผลมีแต่มาย่องนะครับ มันจะมีแผลข้างๆนั่งหนึ่งนิดนึงครับ พี่น้องอาจจะมองเห็นอยู่หรอกว่าหันผมว่านะครับ บางตัวมันเหมือนว่ามักออกกล้องครับงัวอยู่ขอผมว่าอีอูดนี่เห็นกล้องไทยแลนตำผมไม่ได้พี่น้องนะครับเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเบิ่งเอานะครับมาตัวต่อไป
ครับ ตัวนี้ ผสมวิโก้2 ล้านไว้ครับ
วิโก้2 ล้านพอยังเสียงไปเป็นพรีเซนเตอร์ไว้เคยไปโฉกนิมิตฟาร์มว่าต่อไปสมัยกี่ตัวลูกเสียลูกซีไว้บ่ต่อไปที่ตัวลูกวิโก้2 ล้าน ตอนนี้ไม่มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ มีใบมีหลอดครับตัวนี้ได้3 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้3 เดือนแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นงัวที่ใส่ไงหันมาเทียบกับตัวนี้มันก็บ่ได้ตัวนี้มันงัวใส่ยักษ์ตัวนี้คืองัวใส่ไงเนาะ
ครับ ครับ
อันแต่เช้าแล้ว
อันดับเช้าแล้วครับประกันทองประกันตำหนิครับผม
จักเดือนก็คือ
3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นงัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้องครับแล้วก็สูงประมาณ150คนละมั้ง
ครับประมาณเกือบ150ครับ
ประมาณ นะครับแล้วก็ติดทองแล้ว
ลูกตัวที่ 2ครับ
ลูกตัวที่2ในทองพี่น้องครับผสมวิโก้2 ล้านไว้นะตัวนี้ราคา
ราคา 67,000 บาทครับ
67,000 บาทเนาะเอเนาะ
ครับ
ประกันทอง
ประกันทองประกันตำหนิครับผม
ประกันทองมาตำนี้อ่ะปะตัวต่อไป
ครับที่ว่าแผลอยู่ข้างฝั่งนี้ครับผม
อ่ะโอเค
ครับมันต่ำคอก <laughs> น่าจะแผลหายดีแล้วครับ
นี่ อ่ะผมเองครับ ไม่เป็นไรนะครับผมฟังกันซื้อ
ครับมีรอยแผลเป็นครับผม
<coughs> มาตัวต่อไปตัวนี้คือเป็นทรงมีตัวเหล็กอยู่ข้างหน้าละเอียดทีนี้
ตัวนี้เป็น F1 ที่เป็นตีเบอร์มาแล้วครับแต่ว่าหางบ่ได้ใบมานำ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ผสมตัวได้ไปเนาะ
ทองอาปาเช่ครับอาปาเช่ของหมอปักฟาร์มครับ
อาบาเช่938 เป็นบ่ครับ
ครับ ครับ
แค่เดือนแล้วครับผสมไว้
ได้6 เดือนครับผม
ใน6 เดือนนั่นเองเนาะ
ครับตรวจทองอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจทองแต่เช้าแล้วนะครับตัวนี้เป็นงัว
ครับ
F1 นะครับเราไป F2 นะแต่ว่ายังดอกเป็นลูกผสมเมื่อเก่า ตั้งแต่ไปตีเบอร์เอาไหมครับพี่น้องครับเป็น F1 ในท้องมันทำเป็นตัวเมียครับ ราคา
ราคา 59,000 บาทครับ
59,000 บาทเนาะเอเนาะนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าราคาพอฟังเนาะ
ครับ
แต่ไม่ได้กิ่งว่าหัวหล่นติดทองนี่ก็ถือว่าราคานี่เนาะ
ครับตัวนี้สิมี
เอา
อยู่เขาเจ้าเฮ็ด มันบ่ซ้ำกันปานใดครับ
อ๋อหน้าเขาเนี่ย
<laughs> ครับแต่ว่าบ่เป็นพันธุกรรมครับ
ผม ครับมันเป็นเขาเอิญว่าเขาเห็นอยู่ที่ฝีมือหมอของแต่ละคน
ครับผม
บ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับมาเบิ่งเอานะครับอ่ะตัวต่อไป
ครับตัวนี้เป็นลูก CY096 ครับ
คือหนาดีแท้เอตัวนี้เนาะ
ครับ
เนื้อหนังดีเนาะ
เนื้อหนังดีครับผม
กระดูกก็ดีนะครับ
ตัวนี้ก็มีรอยแผลลำปีนิดนึงครับ
เป็นลำปีหายดีแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับกับเป็นลูกของ CY06 เจ้าเดือนเอตัวนึงว่าตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ10 เดือนครับผม
ประมาณ10 เดือน
ครับ
ราคา
ราคา 57,000 บาทครับ
57,000 บาท
ครับ
อันนี้ราคาห้อง
ราคาห้องครับคุยกันได้อีกครับผม
เอาคุยได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับสมัยกี้ให้เป็นง้อบันหัวหล่นนะ หันหาไปอยู่ฟาร์มต่างๆนี่ที่ประมาณ 70,000 80,000 เนาะอันนี้คือเขาห้องไว้
ห้องไว้ครับ
ยังต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ปะที่เด็ดที่สุดในคอก
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวเอตัวนี้
ตัวนี้ลูก K68 ครับ
<coughs> K68 เนาะ
ครับ
ตัวนี้
อีกประมาณ 2-3 เดือนได้ผสมครับ
นะครับเพนว่าเป็นลูกของ K68 ตัวนี้จูงโชว์ได้บ่เนาะ
ครับได้ครับผม
เอาเดี๋ยวนะครับตัวนี้ขออยากโชว์ความงามเนี่ยเพราะว่างงามมันต้องโชว์ครับตัวนี้ทุกมูนีเอตรงนี้พ้วยเพราะว่าเฮา เดี๋ยวให้เบิ้งได้พอนะครับตัวนี้คือพอเดชเนาะนะครับก็คือ เอกสารต้องเบิ้งน้ำเพราะว่าเฮาอ้างอิง ผสมจริงจากผู้นั้นผู้นี้มานะครับ
อยู่คือเก่าคุยกันได้คือเก่าพอเด็ดนั้นคือเก่า
นั่นคือเก่า ตัวนี้พอเดช
ให้ลูกจับ
ให้ลูกเฮ็ดนะครับ ตัวนี้ลูกเก่งแล้วเนาะพ่อม่วนเก่งก็พอเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกเรียนนะครับเอาตัวนี้เป็นลูก KF68 เนาะเอเนาะ
ครับผม
อายุจักเดือนเราเองว่าตัวนี้
อายุ17 เดือนครับ
อายุ17 เดือนเนาะ
ครับ
ได้เบิ้งแล้วไอเบิ้งแล้วน่ะจะเป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลแต่นี่เพราะว่ามันเป็นมันกระดูกใหญ่แล้วก็หูยาวแต่ว่าบ่ได้ยาวเกินปากแล้วหล่นธรรมชาติพร้อมนะจุดเด่นมันคือเรื่องโครงสร้าง นะครับเราเป็นแล้วก็เนื้อหนังนะพี่น้องครับลำตัวยาวเม็ดสีนี่ไม่มีที่ติเลยพี่น้องครับแล้วก็สีดีนะครับแล้วก็เป็นง้อโบดพร้อมครับตัวนี้นะครับ คือสีแดงเข้มเลยเนาะเอเนาะ
แดงเข้มครับบ่มีด่างเลยครับผม
หูพร้อมนะครับ
หูครับ
เอามันว่าหูอย่างยางนี่ไม่ได้
งัวน้อยมาใกล้
มัน เอาแต่ว่ามันบ่แค่ดอกถือว่าหูพี่น้องครับหูนะครับมันปกติมันต้องแลนแล้วนะครับกะเนื้อหนังดีเมสซี่ดีนะครับ ไปเพิ่มพอพันธุ์ที่เนื้อดีๆเข้าไปอีกว่าธรรมดา อาจจะดึงเฟรมลงก็ได้เอาพอพันธุ์ที่บ่สูงนะครับเอาพอพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อเข้ามา มันจะได้เรื่องเจ้าเนื้อครับ จะบาเองว่าตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้95,000 บาทครับ
95,000 บาทนั่นเองเนาะ
ครับ ราคาคุยกันได้ครับผม
ราคานี่สามารถคุยกันได้เนาะเป็นงัวสาว
ครับ
16 เดือน 17 เดือน
ครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณสามารถที่ต่อยอดได้นะครับ
ครับ
ตัวต่อไปเขาก็ดึงเฟรมลงมา เพิ่มเนื้อหนังเข้าไปเนาะเมสซี่เขาได้แล้วนะครับ อ้าวโอเคนะครับมีอะไรฝากถึง FC หมูหันว่าเอ๊ะช่วงนี้
ครับผมก็ฝากติดตามพี่หมูหันนะครับ
ถ้าติดตามไอ้เพจเจ้าของน้ำเนี้ยครับ
ครับผมกับเพจฟาร์มงัวพ่อเดชครับ
ครับ
ธนกิจฟาร์ม
ครับ
ครับหรือว่า Facebook ธนกิจฟาร์มก็ได้ครับผม
ครับ อ่ะนะครับวันนี้นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้มาซื้องัวนะครับเขามีช่องทางติดต่อแบบไหนครับ
ครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ
064
064
080
080
3555
3555
ครับหรือว่า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับเบอร์นี้แหละครับผม
ครับ ครับ เอาหัวใจในฟาร์มนี่เขามีรับประกันยังไงอยู่นี่
ครับประกัน ท้อง ครับประกันท้องนี่เขาก็ประกันตลอดนะครับถ้าบ่ไปเฮ็ดแท้งเฮ็ดหยังเขาก็เอาความซื่อสัตย์เว้ากันนะครับ
ครับ
ครับก็คือก่อนออกไปตรวจท้องก่อนส่งอะครับ
ครับ
ครับประกันค่าทกค่าถอนพวก
เอา
ดูข้างสุดจังซี่ครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้อาจได้ยิน <coughs> ข่าวเช้าหลายเนาะ บางคนก็ออกช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ไปตัวทองว่าทองว่ารับผิดชอบนี่นะครับในยินมาหลายแต่เขาบอกว่าอ้างอิงเขาเจ้าดอก แต่ว่าของเขาเฮ็ดให้มันดีก็พอนั่นเองเนาะ
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดไปแล้ว YouTube โลกออนไลน์มันข้าวเดียวมันเหม็นข้าวเดียวครับ แต่ว่าให้เฮารักษามาตรฐานคือว่าหันว่าทองคือทองแค่นั้นเองสิ่งที่ขอครับ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ